พุทธศาสนาเนี่ยอิงอยู่กับหลักการที่ว่าทุกอย่างเนี่ย มันล้วนแล้วแต่มีเหตุ แล้วมันก็ส่งผล นะอันเนี้ยมันมีหัวใจคำสอนของพุทธเจ้าซึ่งสรุปโดยพระอัสสชิ พระอัสสชินี่ก็เป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ พระสารีบุตรเนี่ยสมัยที่เป็นฆราวาสเนี่ย เห็นพระอัสสชิท่านเดินแบบสงบมาก ประทับใจก็เลยถามว่า ใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าอย่างไร พระอัสสชิก็ตอบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน และคำสอนของพระพุทธเจ้าคือ ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตกล่าวถึงเหตุแห่งธรรมและความดับแห่งธรรมนั้น นี่คือหัวใจของพุทธศาสนาเลยซึ่งเราเรียกว่าเป็นคาถาเยธรรมา ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตกล่าวถึงเหตุแห่งธรรมและความดับแห่งธรรมนั้น คาถาเยธรรมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเรียกเป็นหัวใจพุทธศาสนา อันเนี้ยถ้าเราดูหัวใจพุทธศาสนาในพุทธภาษิตเนี่ยหรือในคำสรุปของพระสัชชีเนี่ย หัวใจของพุทธศาสนาคำสอนคือ การเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล ใช่ไหม การเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล ธรรมใดเกิดแต่เหตุนะพระตถาคตกล่าวถึงเหตุแห่งธรรมนั้นแล้วก็ความดับแห่งธรรม ก็คือมีเหตุก็เกิดผล ได้เหตุดับผลก็ดับ อันนี้หัวใจของพุทธศาสนาเลย คือมีเหตุก็เกิดผล ได้เหตุดับผลก็ดับ คำสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตาเนี่ยอริยสัจสี่เนี่ย มันก็อิงอยู่กับกฎธรรมชาติที่ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากเหตุ แล้วก็ทุกอย่างก็นำไปสู่ผล แต่คราวนี้เนี่ยเหตุและผล กับเหตุผลไม่เหมือนกันนะ เหตุและผล กับเหตุผลไม่เหมือนกัน พุทธศาสนาอิงความเป็นเหตุและความเป็นผลซึ่งเป็นกฎธรรมชาติ ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติ แต่ว่าเหตุผลเนี่ยมันเป็นอีกอันหนึ่ง เหตุและผลกับเหตุผลไม่เหมือนกัน เหตุและผลก็คือ cause and effect ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล ก็คือมีเหตุก็เกิดผล ได้เหตุดับผลก็ดับ ส่วนเหตุผลก็ภาษาฝรั่งว่า reason เหตุผลเนี่ย reason เนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องการใช้ความคิด logic การใช้ความคิดเชิงเหตุผล การใช้ความคิดหรือการคิดในเชิงเหตุผลเนี่ยมันไม่พอที่จะทำให้เราเข้าใจความจริงโดยเฉพาะที่เราเรียกสัจธรรมได้ ถ้าใช้ความคิดเชิงเหตุผลสามารถที่จะทำให้เราเข้าถึงความจริงเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมหรอก เราก็คิดเอาเราก็สามารถที่จะเข้าถึงสัจธรรม แต่ความจริงคือว่าเราใช้ความคิดเชิงเหตุผลอย่างเดียวไม่พอในการที่จะเข้าใจความจริงใช่ไหม เพราะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถจะเข้าใจได้ด้วยเหตุผล หรือไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยความคิดเชิงเหตุผล เช่น รสอร่อยเนี่ยหรือว่าความงดงามของธรรมชาติหรือความไพเราะของเสียงเพลงเนี่ย คุณใช้ความคิดเชิงเหตุผลเข้าถึงไม่ได้นะ แล้วคุณจะอธิบายยังไงก็อธิบายยาก บางทีก็ต้องวางความคิดเชิงเหตุผลแล้วคุณก็ใช้ใจเข้าไปรับรู้ ความรู้ในพุทธศาสนาเนี่ย มันเป็นความรู้ชนิดที่ว่า ใช้ความคิดเชิงเหตุผลเข้าถึงได้ในบางส่วน บางส่วนก็เข้าถึงไม่ได้ อันนี้เป็นความรู้ในเชิงโลกุตตระหรือปรมัตถธรรม หลวงปู่ดูลย์ตุโลนั่นเคยกล่าวว่าเนี่ย คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่จะรู้ได้ต้องอาศัยคิด คิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้มันคือรู้เนี่ยคือรู้สัจธรรม โดยเฉพาะความเข้าใจความจริงเรื่องปรมัตถธรรม แม้ทั้งเรื่องอนัตตาเนี่ยใช้ความคิดเข้าใจได้ในระดับหนึ่ง แม้แต่หลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเนี่ย คุณใช้ความคิดอย่างเดียวไม่พอ มันต้องเกิดจากการเห็นด้วย เห็น เนี่ยเวลาครูบาอาจารย์สอนนะว่าเรื่องการเจริญสติเนี่ยบอกเห็นอย่าเข้าไปเป็นเนี่ย เห็นอย่าเข้าไปเป็นเนี่ยใช้ความคิดเชิงเหตุผลเท่าไหร่คุณก็ไม่เข้าใจ จนกว่าคุณได้ลองปฏิบัติ คุณก็จะแยกแยะความแตกต่างระหว่างเห็นกับเป็นได้ เห็นความคิดไม่เป็นผู้คิด อันนี้เป็นความจำกัดของการใช้ความคิดเชิงเหตุผล พุทธศาสนาอิงอยู่กับคำสอนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผล นะทุกอย่างล้วนแต่มีเหตุ แต่พวกนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่อมาก็ได้ถ้าใช้แต่ความคิดเชิงเหตุผลนะ เช่นกำเนิดของจักรวาลเนี่ย การใช้ความคิดเชิงเหตุผล อะไรคือกำเนิดอะไรคือเหตุปัจจัยทำให้เกิดจักรวาลเนี่ย เราก็ทราบใช่ไหมจักรวาลปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากอะไรในความรู้ปัจจุบันเกิดจากอะไรบิ๊กแบงใช่ไหม บิ๊กแบงเนี่ยมันเกิดจากจุดเริ่มต้นมันคือ singularity ที่เรียกเอกภาวะ หรือบางทีก็เรียกพินทุ มันเล็กมากนะ แล้วมันก็ระเบิดออกมาแสนล้านกาแล็กซี่นะ และในกาแล็กซี่ก็มีแสนล้านดาวฤกษ์ มันเกิดขึ้นมาจากจุดเล็กๆเนี่ย แค่นี้ก็เหลือเชื่อแล้วนะ คำถามต่อว่า ก่อนที่จะเกิดจักรวาลเนี่ยมันมีอะไร และอะไรคือกำเนิดอะไรคือเหตุที่ทำให้เกิด singularity อะไรคือกำเนิดอะไรคือเหตุปัจจัยทำให้เกิด singularity เนี่ย ก่อน singularity คืออะไรเนี่ยนะ คุณคิดแล้วคุณปวดหัวนะ จักรวาลมีขอบเขตไหม ถ้าจักรวาลมีขอบเขตแล้วพ้นจากจักรวาลคืออะไร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี่ยแม้คุณจะยอมรับว่าทุกอย่างมีเหตุ แต่คุณใช้หลักนี้เนี่ยการใช้ความคิดเชิงเหตุผลมาทำความเข้าใจเรื่องต่างๆบางเรื่องเนี่ยคุณก็ปวดหัวมันเป็นอจินไตย พุทธเจ้าจึงไม่สนับสนุนให้ไปคิดเรื่องพวกนี้ และพวกนี้เนี่ยมันก็คุณก็ต้องใช้แต่ความคิดเชิงเหตุผลในการเข้าถึงมัน แต่ว่าเข้าถึงอย่างไรก็ไม่สามารถจะทำให้เกิดความกระจ่างได้ เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงไม่สนับสนุนให้ไปคิดเรื่องพวกนี้ เพราะว่าคิดไปก็ไม่พบคำตอบ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งของความคิดเชิงเหตุผล ต้องแยกแยะนะเหตุและผลกับเหตุผลเนี่ยไม่เหมือนกัน การปฏิบัติธรรมเพื่อเราให้เห็นเหตุและผล ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล คือมีเหตุก็เกิดผล ได้เหตุดับผลก็ดับ นี่คือหัวใจของอริยสัจสี่ ทุกข์มีเหตุคือสมุทัยใช่ไหม ทำให้สมุทัยดับเมื่อเกิดนิโรธ คำสอนพุทธศาสนาอิงกับเหตุและผล แต่ว่าเข้าถึงไม่ได้ด้วยเหตุผลล้วนๆ เข้าถึงไม่ได้ด้วยการใช้ความคิดเชิงเหตุผลล้วนๆ ต้องปฏิบัติ จนเห็นเองไม่ใช่คิดเอา